Sport Idol.
Fisherman's Friend กลิ่น citrus เปรี้ยวเข้มสดชื่นจากอังกฤษ สนับสนุนโดยพูม่า World Exercise เครื่องออกกำลังกาย มีวางจำหน่ายที่ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วไป
เอาละครับและตอนนี้ก็มาถึงแล้วกับช่วง Sport Mission นี่เอาล่ะ
Mission ภารกิจวันนี้
ครับผม
กติกาผมง่ายๆเลย
ยังไง
ปีนขึ้นเนี่ยผาเนี่ยสูงที่สุดเนี่ย
อืม
ใช้เวลาเท่าไหร่
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมสองคนจะปีนโชว์บ้าง
ใช่แต่ว่า
เวลาของเป้
คูณสองพร้อมไหม
พร้อมหมดเลย
ถ้าแพ้จะโดนลงโทษด้วยการ
เอาไม้หนีบผ้าหนีบหน้า โอเค
เอา เอาละพร้อมลุย
พร้อมไหมพร้อมแล้วเริ่มนะห้าสี่สามสองไป
ไปครับ เวลาเดินไปเรื่อยๆครับอารักษ์เฮ้ยอารักษ์แม่งไวว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอารักษ์อารักษ์
โอ้ย แปดนาที
แปดวิเหรอ
ยี่สิบนาที
ยี่สิบวิแล้ว
เปล่า
โกหกทำไมอ่ะ
โกหกเขา
เท่าไหร่แล้ว
เฮ้ยจะเร็วไปได้หนา
เท่าไหร่แล้ว โอ้โห
สิบเจ็ดจุดเก้าสอง
โอ้โห สิบเจ็ดจุดเก้าสอง
สิบเจ็ดวิเขาบอกเขาเคยทำแล้วตอนนั้นเขาได้ยี่สิบห้าวิ
ตอนนั้นผมไปชิว
แล้วนี่ผมไปท้าเขาดูเขาทำสิบเจ็ดวิ
แค่กินแล้วออกไข่
อย่างผมเนี่ยเขาเรียกว่าขั้นเทพ ครับไม่ต้องห่วงสิบเจ็ดวิ
เท่าไหร่สิบเจ็ดวิขั้นต่ำพี่ต้อง
เท่าไหร่
ไม่เกินสามสิบสี่วิ
ไม่เกิน
แน่ใจ
ครับ
ลุยเวลาพร้อมเป้พร้อมนะครับ เดี๋ยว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 
แยกอะไรกันเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวก่อน นับให้รอนับกันดิ หนึ่งสองสามครับไปครับเวลาเดินนะครับคุณผู้ชมเติร์ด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 เอาแล้วไปแล้วเวลาไปพี่โจมเร็วต้องเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้ เรียกพลังมาเรียกมา สิบสี่แล้วเร็วเร็วสิบหกสิบเจ็ด สิบแปด ยี่สิบแล้วเร็วพี่จอม จอม เร็วเร็วสามสิบสองแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วสามสิบกว่าแล้วเร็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 วอีกนิดเดีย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 วพี่จอม โอ้โห
โอ้โหผมไม่โดนจีบหน้าแล้ว
สามสิบเจ็ดจุดเก้าหก พี่ไม่ได้เรื่องเลยนะ
ถือว่าเป็นคนที่เป็นคนที่แข็งแรงมาก
ก่อนที่เป้จะพูด
คือบอกตรงนะ
ให้เป้ชมพี่ก่อน
ว่า
แล้วเป้จะรู้ว่าแบบเนี้ยเรียกว่าอันใด ดูของจริง
พี่จะเอาด้วยเหรอ
แน่นอน
ไปไม่ใช่แล้ว
มันได้เวลาเอาจริงแล้วหมดสนุกสนานแล้ว
ครับ
เท่าไหร่สามสิบเท่าไหร่
สามสิบเจ็ด จุดเก้า
ปีน ทำเวลาตามอายุเลยดู
โอ้โหดูดิ
นี่
ดู
เต็มตัว
พร้อม
ห้าสี่สามสองไป ไป ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้วโอ้โหรวดเร็วมากสุดยอดเพิ่งผ่านไป สองวิเองสองวิ ไปเร็วเร็วเร็วเหลือเวลามีโอกาสมีโอกาสมีโอกาสไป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 เร็ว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 โอ้โหไปแล้วไปแล้วจับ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 ขึ้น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 เหลือเวลาเยอะเลยเร็ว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 อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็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 วจับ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 โอ้ยสีแดงไม่เกี่ยวโอ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเร็ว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 โอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียวสามสิบกว่าสามสิบสามสิบสามสิบเอ็ดใกล้แล้วสามสี่แล้วเร็วเร็วเร็วจับจับจับเร็วเร็วเร็วอย่าโดนเลย เหนื่อยไหม
เหนื่อยแล้วเนี่ยคนข้างล่างเหนื่อยกว่าแล้ว
จับเร็วไปไปไป ใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้วเร็วเร็วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวโอ้ยเมื่อยคอ อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวเร็วเร็วเร็วสามสิบสามสิบสามเอ็ดสามเอ็ด สามสองเร็ว สามสี่ทัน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 ขึ้นไปขึ้นไปทันเร็วเร็วเร็ว เร็วเสียชื่อเสียชื่อเร็ว ขึ้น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 เร็วเร็วเร็วเอาเหยียบบัวเหยียบบัวเลยเหยียบบัว เร็วเร็ว go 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 ไปเร็ว เอาว่าไง หนึ่งนาทีสามสิบสี่จุดเก้าแปดโธ่ต้นเอ้ย ทำไมอ่ะ
หรือเปล่าอยากทำให้รายการสนุกหรือเปล่า
เอาคุยก่อนเลย
เอาละผมใช้เวลาสามสิบเจ็ด
ผมสิบเจ็ด
สิบเจ็ด หนึ่งนาที
หนึ่งนาทีกับอีกสามสิบสี่กว่า
รู้ว่าคนที่จะโดนทำโทษแล้วจะต้องเป็นใครมายืนตรงกลางเลยมามายืนตรงนี้เลยพร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วมาทำโทษกันเลย
เจ็บนะเนี่ย นี่ผมไม่ตั้งใจนะพี่
เป้ เป้
แค่ต้องบีบให้หมดเฉยๆไง
เป้มึงเอาเต็มเลยก็ได้มีหมิ่นมันปวด โอ้โห
ผมต่อให้
เออ
เสื้อบ้าง
เออเออเออ เออ
มันไม่มีที่ติดอะไร
เออ เออเออ
เสื้อปวดมากแบบพี่
หมดแล้วอ่ะ
ผมผมเอาเสื้อผมเอาเสื้อ
เออ เออ
พอแล้วพอแล้วมาหดไปแล้วผม
เออ
โอเคครับโอเคถอดครับถอดครับ
เออ เออเดี๋ยว
ไม่ถอดครับ อ๋อไม่ได้ถอดเราใช้กระชากเอาครับ
เฮ้ยไม่เอาพี่เจ็บ
อุ้ยอ้าวถอดถอด
ถอดถอดถอดค่อยๆถอดค่อยๆถอด
ขาเออ
พี่ผมผมผมเจ็บเจ็บอันตราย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 
อ้าว รู้สึกไงครับ
เอารู้สึกไง
ผมดีกว่าผมรู้สึกผมโชคดีมากที่ผมไม่แพ้
เอาล่ะวันนี้เราขอขอบคุณนะครับเป้อารักษ์ด้วยนะครับขอบคุณครับ โอ้ผลงานผลงานผลงาน
ฝากหน่อย
ฝากหน่อย
อย่างที่บอกไปนะครับเดี๋ยวมีอัลบั้มใหม่มีหนังละครให้ชมกันแน่นอนครับก็เดี๋ยว ฝากติดตามก็ที่ com slash เป้อารัก music P A E A R A K M U S I C
ครับ โอเคมา
เป้อารัก
เป้อารักษ์นะครับโอ้โหต้นปิดรายการเลยพี่จะไปเก็บรังนกต่อ
เฮ้ย
เตรียมมาแล้วเนี่ยจะไปเก็บรังนกต่อ
เฮ้ยแล้ว ก็ยังพูดไม่ออกอยู่ก็ยังพูดไม่ออกอยู่
ครั้งหน้าดาราเป็นใคร และแขกรับเชิญทำอะไรกับพวกผมบ้าง ติดตามไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับแม่
เราจะเริ่มหนีบด้วยเวลาหนึ่งนาทีสามสิบสี่จนกว่าจะหมดเวลา
เอางั้นเลยนานนานไปอ่ะผมเอาเอาแค่เอาแค่สามสิบก็พอ
อันนี้จนหมดเลย
เอา
หมดนี่แหละ
เอาเอาเหรอ
ครับ
พี่เอางั้นเลยเหรอ
สีฟ้าของเป้
เฮ้ยเอางั้นโอ้โหเยอะไหมป่ะพี่
สีชมพูของผม
ใช่
เฮ้ยหยิบเยอะไหมเปล่า
ผมจะได้รู้ว่าใครมันทำอะไรกับผมบ้าง
วางไว้นี่
ผมผมผมไม่รู้
พร้อมไหมครับ
พร้อม
พร้อมแล้วมาทำโทษกันเลย
จับเวลายังครับจับเวลายังครับ
จับเวลาแล้ว
เอาพี่
เอาให้หมด
โอ้ยมีแบ่งกันด้วยอ่ะ
ผมผมเอาเสื้อผมเอาเสื้อ
โอ้ย
พอแล้ว
Sport Idol.